สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปรางยอมรับหวนกลับมาคุยโต้ง ทูพี ปราง กัญญ์ณรัณยอมรับหวนกลับมาคุยโต้ง ทูพี หลังเลิกกันมาสักพักใหญ่ จากกรณีที่ปรางได้ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ ซึ่งก็ได้ยอมรับเสียงสั่น ตอนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ส่วนรายละเอียดอื่นๆไม่ขอลง detail เพราะอยากให้เกียรติความรักที่สวยงามตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งใน IG โต้งได้โพสต์เศร้า เหมือนง้อนั้นปรางเล่าว่า ไม่ได้มีการง้องอนกันแต่อย่างใด เพราะมันผ่านมา 2 เดือนแล้ว ซึ่งปรางยอมรับว่าในเรื่องของเวลาเป็นอีกหนึ่งปัญหา ที่มีผลกระทบในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ล่าสุดวันที่ 13 พฤศจิกายน 65 ที่ผ่านมาปรางก็ได้ออกมาเปิดใจอีกครั้ง หลังเลิกกับโต้ง ทูพี มาสักพัก ซึ่งปรางยอมรับว่าหวนกลับมาคุยกับโต้งอีกครั้ง แต่คุยในฐานะเพื่อนที่ปรึกษา เพราะปรางเองกำลังมีผลงานเพลงจึงได้ปรึกษาโต้งบ้าง ซึ่งการกลับมาคุยก็มีระยะห่างให้แต่ละคนได้ move on และขอขอบคุณอดีตคนรักที่คอยเป็นห่วงอยู่เสมอ ซึ่งสาวปรางยังยืนยันอีกว่าไม่มีการ return รอบที่ 3 แน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ